ก่อนที่ทุกคนจะไปดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณละนะกันเยอะๆด้วยนะ เอาล่ะ ไปดูกันเลย
เลเวลหนึ่งเลย
กลับมาเวลหนึ่งแล้ว
ลีกังกูอะไรดีกังกู
ฉันปวดหัวมากนี่มันเกมอะไรนี่
อันนี้แม่งต้องมีประเด็นละ
<laughs> ก็หมาเดินผ่านแล้ว
นี่
ใครเดินตัดรถก็โดนชนเลย
为我心灵呀，อย่าโยน อย่าโยนกู
อันดอยแม่งวีนวะ
แอนดรอยคิวี
แอนดอยขี้วีนจังไว้
อะไรวะ อะไรกัน เล่นอะไรกัน
แต่ว่า
เออขับค้างดิ
แอนดรอยที่นี่น่ากลัว
ห้องน้ำไม่มีอะไรวะ
ไม่มีละโอเค
แอนดรอยที่นี่แม่งบักไอ้เหี้ย
โอ้ยกูจะมองไม่เห็น
ไอ้ปิดไว้ข่าวอร่อยด้วย เรากูรั่วเลย
มีเจอกันครับแป๊บนึง มีเจอกันครับ
อะไรวะอ๋ออยากคิดว่าผี ผีเฉย ดูในเงาอะโคตรเหมือนผีเลยอะ
รถเข็นอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวอมกูอยู่ไหนวะ เดี๋ยว
แอนดรอยพัง แอนดรอยพังไปแล้ว
อุ้ยที่ใส่เร็วๆ
แอนดรอยที่วีนซะด้วย
เออ
ซ่อมไม่ซ่อมนะ
ไปพี่ ได้เวลาเลี้ยงจิมมี่แล้ว
อีกแล้วเหรอ
โอเค พี่ได้ลูกแล้ว
เลี้ยง
อ๋อ
มันไส้
เชฟเอส อุ้ยเป็ด
เจอแน่มึงเจอแน่อย่าหันหลังให้นะอย่าหันหลังให้นะ อย่า
นี่
ออกไปดิ
เฮ้ย
แล้วเราแต่ตัวมันก็จะ แดกเราใช่ไหม
ใช่แล้วอยากลอง
นั่นจริงเหรอ
ทำอะไรอ่ะ
มันแปลว่าเรา โอ้โอ้โอ้ระวังระวัง
เฮ้ยพี่เดินเดินเดินถอยหลังถอยหลังถอยหลังไปเลยถอยหลังไปถอยหลัง ถอยยาว เอียงหน่อยเอียงหน่อยเข้าได้ดิเออ รอ
ทำไงทีนี้
ไอ้นี่มันในละคุณใช่ไหม เอาไปทิ้งขยะแม่งเลย
เอออย่าทำผม
โอ้ยแอนดรอยไม่โดนย่อส่วนไปแล้ว
อะไรวะไหนทำอะไรกัน
แอนดรอยข้างแอนดรอยข้าง
แอนดรอยโดนเดะ
ไอ้เด็ก
แอนดรอยรุ่นนี้ต้องเอาไปซ่อมนะ คือดิคีวีซะด้วย
ไอเทมเพียบ
ขำไม่เลิกเลยเอาขำไม่เลิก
เครื่องล้วนเครื่องล้วน
เฮ้ยมันมีห้องนู้นนี่หว่า
เดี๋ยวจิมมี่อยู่ไหนจิมมี่อยู่ไหน
ต้องมีคนหยิบละ
จิมมี่อ่ะ
เอา
นี่อันนี้เอา
หยิบละ
อย่ายุ่ง
เดินไม่สนรถเข็นด้วยเป็นไงล่ะเอา
โอ้ โกจิมมี่ โอ้หัว
โอ้ยนี่
เราสามารถทำยังไงเพื่อกำจัดอีเป็ดนี้ได้บ้าง
เฮ้ยยังมีไอเทมอยู่
ระวังมันวีนะเว้ย
ใช่ปะ
มีอัน
ว้า
ว้า
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่20,000เลยเหรอ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเอาว่ะ
อะไร
perfect ไม่มีเสียหายสักอัน อะไรสองคนนั้นเขาทำอะไรกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้า
ป่ะป่ะป่ะ
เท่าไหร่วะตอนนี้
60 60
โอเคโอเค
คุณเอาไปเออ
ไม่พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เนี่ยอะไรกันเนี่ย
วีนใส่มันดิเหี้ย
เสียงอะไรครับเนี่ยน้องๆ
เนี่ยมึงลองยกเลยเป็ดอะเป็ดน่ารักนะเว้ย
หนูไม่เป็นไร
อย่า
เช็ค FPS สักรอบ
ให้น้องอยู่อย่างสงบของน้องเถอะ
เฮ้ยเป็นวีนเป็นวีน
แล้วทำไมมากัดกูล่ะ
โอ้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 
นั่นดิ
โดนกัดตูดด้วยนะ
โอ้โอ้
แปลกใส่อีก
โดนเป็ดกัดตูด
มีใครไป ยกน้องมา
ไอ้เหี้ยเป็ดจิมมี่
ดีไม่ตัดพอดี
จิมมี่เด็ก
เคลียร์อะไร
อันนี้เป็ดหรือเป็ดวะเหี้ย
อ๋ออันนี้คือพุ่งไกลคือสเต
ชะเตง ชะเตง
เกินอะไรเกินนะ
เอา ชะเตง
วิ่งไวเอาออกเอาอย่างอื่นแทน
คดี
ชาเตง ชาเตง
กูกับโต้ที่กูเลยกัดซะละกัน
ทำอะไรกันเลย
กูจะตาย
เออจะเต็งเลยมึง
เลิกดี ดี
ว้า ว้า ว้า
ผมเลิกชะเตงดี
จะเด็ก
พี่โป้เอาไปไป โอ้นี่ดิโอ้นี่ดิโอ้นี่ดิ
อยู่นิ่งๆยังตีไม่โดนเลยมา
จริงเหรอ ชักเต้งอ่ะ
หยุด
ใครเอาชะเตง
หยุดดิเพื่อนรัก
ใครเอาชะเตง ใครเอาชะเตง
กูจะตาย
ใครเอาชะเตงอ่ะ
กูจะตาย
จะเต็งจะเต็ง
ใครเอาชะเตงอ่ะ
เอ้ยใครขโมย speed วะ
ไม่ speed ใส่แล้วเกินผมเลยเอา stamina มาให้
เออกูอาจจะเต็งไปนะ
อ๋อ
จะใจเองเลย จะเตง
มองตามมองตามเห็นปะ ปีดูดิมองตามมองตาม
อยากด่า จะเตงเลย
ถึงนี้ต้องเล่นสเต็งก่อนนะครับ
จะเตงเหรอ
ไอ้นี่ยังรอยันลูกบวชเลยปะวะ
เราต้องมีความสตรองและสเต็งนะ
คือตาย
เราสามารถไปยกเรื่องมาใส่
ชะเตงชะเตงชะ
จะ
เลย
เตง
เตงจะเตง
รอยันลูกบวช
โย่ โอ้ดาดี
แล้ว
เย้
ชะเตงเลย
มึงเลิกดิ
โย่
ชะเตง
อุ้ย
กูจะบ้า
มึงมีคนเลิกประเด็น
ชะเตงเลย พี่พี่พี่แกชะเตงเปล่า ชะเตงอะไป ไอ้ท้าทายอำนาจมืดที่ไปชะเตงเลยไป
ขอโทษนะทำอะไรกัน
ชะเตงไงพี่
เอาตาย
โอ้
ชะเตนชะเตน
ชะเตงเออ
ชะเตนชะเตน
ชะเตง
ชะเตน เอาเป็นอะไรกันเลย
แล้วมึงพูดให้คนเพิ่งเข้าเกมมาเล่นต่อ
ไอ้เอ้ย
ไอ้กูแค่เปิดประตูแล้วกูก็โดนยิงเลยมันอะไรกับประตูวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเสียงกระสุนสองนัดมีคนท้าทายอำนาจมืดนะ
แล้วกูอ่ะอยู่เงียบๆใช่ปะไอ้น้ำกรดอ่ะแม่งสิงกูพอสิงกูอ้วกปุ๊บแม่งยิงกูเลย ไอ้
ชีวิตน่าสงสารนะ
ผมอุตส่าห์แบ่งโล่ป้องกันมาไอ้เหี้ยแม่งยิงทะลุ
เออ
คนนั้นไม่ตายแต่ผมตาย แล้วคนที่พูดก็ไม่ใช่ผมว่าเขา
กูจะบ้า
คนที่พึ่งคือเขาไม่ใช่ผม อุ้ยชะเตงเลย
โทรศัพท์
ไอ้เหี้ยขำเหี้ยนี่แม่ง
โย่ อยู่เด้อกูก็ร้อง
โอเค
อย่าลืมตั้งชื่อว่าสเตนนะ
จะเตง
มันเป็นสเตน
ไอ้เหี้ยไอ
โทษนะเหี้ยอะไรเนี่ย
้
ตายหากันหมดเลยเหรอ
เออไม่ใช่สเต็ก
สเต็กเลมอน
เนี่ย
ฉัน
ไม่ใช่สเตนแต่เป็นชเตน
สเต็กราสเบอร์รี่สเต็กบลูเบอร์รี่เหรอ
ชะเต ง
ชาเตน
อันนี้เท่าไหร่ กี่บาท
โอ้กูจะตายห่าเว้ย
เปิดไมค์แล้วชะเตงนี่เปิดไมค์แล้วชะเตงเลย
ชาเตนเลย
ไอ้ไอ้คนเล่นน่ะเครียดไอ้คนตายอะฮะ
แม่งหมดแต่สเตนเนี่ยไอ้เหี้ยตายเลย ไม่มึงขำกันไม่เลยเลิกขำดิ เลิกขำดิ ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้ว
ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะ แอนดรอยแม่งพังแล้วอ่ะ
ศูนย์ซ่อมที่ไหนวะจีนไปเนี่ย
รุ่นนี้แม่งต้อง
สเต็ง
เริ่มประเด็นทำไมอ่ะ มาอุตส่าห์หยุดขำกันแล้วเนี่ย
แอนดรอยสายพันธุ์อะไรวะสายพันธุ์เจ๊กไปเนี่ย
จะพอได้รับการกระทบกระเทือนแล้ว
เออลบเลยดาวลบเลย อยู่ดิ
เนี่ยเขาเริ่มชะเตนแล้ว
เย้
เนี่ยคนน้ำไม่หายใจไม่ทันละมือ
คืองี้นะไมค์กูเปิดปิดได้กูก็เลยที่จะปิดไปวะ แต่กูด่ากูคุยกับมึงอยู่นะ
แต่มึงก็เรียกมันมาเลยนะ
มึงไม่รู้หรอกคนที่ตายไปแล้วพูดชะเตนใหญ่เลย
ไม่ไหวแล้ว อ้วกอ้วกมาอ้วกมาอ้วกมา
แอนดรอย แอนดรอยจะตายแล้วอะ แอนดรอยไม่พังแล้วอะมึง
อุ้ยอุ้ยชะเตงจ้องชะเตงจ้องอยู่เออ
เป็นอะไร
ช่วยกูด้วย
โอ้โดนชะเตนเอาโดนชะเตนแล้วชะเตนเลย
มันจี้ผม
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้
เออ
โอ้
โดนอ้วกเลย
โดนอ้วกใส่เลย
งามอืม
นะ
อ่า
กายพันธุ์
โดนสิงเลย
จะเตงเลย
เป็นอะไรเนี่ย อีสองคนนี้แม่งอยู่ด้วยกันแล้วแม่งไม่ไหวเลยวะ
อยู่ด้วยกันแล้วเสียเส้นเสียสติ
นี่เหี้ยกูหัวเราจะทำลายกูไหลเลย เหี้ยทำไม
แล้วจะพูดทำไม จะตาย มือ
น้ำตาไหล
มึงเอาไอ้สองคนนี้ออกไปทีได้เหี้ย กูจะตายแล้ว ไม่ขำไม่เลิกเลย
พี่ผมปวดหัวว่ะพี่
เหนื่อยเว้ย
เลิกขำได้
เอาตึงหรือเอาคอนเทนต์
เพื่อนไม่มาสเตนแล้วไอ้เหี้ยมันจะเอาคอนเทนต์หรือจริงจังไง
วงอยู่เลย
โอเค
ให้
เราจะไม่ขับกันแล้ว
อะไรว่างกลับประตู
อะไรเนี่ย เฮ้ย ปิดไมค์ดิ ขำไม่เลิกเลย พวกมึงจะขำกันจบเกมเลยไหมเนี่ย แม่งไอ้เหี้ยไม่ขำจนน้ำลายพันคอหมดแล้วไอ้สัส กูจะตาย
จะตายแล้ว
มึงอย่าพูดดิ
หยุดดี
กูจะว่าตายเหี้ยอะไรกันสามคนกูไปเป่าหัวแป๊บเดียวเอง
มึงอย่าพูดดิ
ให้ตาย โอ้ย
โอ้ยอย่าย้ำคำว่าสเตนเยอะดิ
ไม่ไหวแล้วไปเลย
ไอ้ยังไม่สเตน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 ใหญ่เลย
ทำไมกูเดินมาแตะ
มึงรู้ตัวหรือไง
ชนไปเนี่ย
เอา
เอา
โอเคเราจะเล่นแบบจริงจังละ
สเต็งเลย
เออ เอา
ไอ้